ครับวันนี้นะครับเราเอาใจสำหรับใครที่ชอบเค้นราคาสินค้านะฮะแบบว่าอยากได้ถูกๆแล้วอยากได้ดีๆด้วยอ่ะตามมาเลยกล้องตามมา เป็นสินค้าค้างสต็อกนะครับเป็นสินค้าค้างสต็อกรุ่นเก่ามีตำหนิเล็กน้อยคือมันเก็บไว้นานนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาจับคู่กับกล่อง แคน bus แบบนี้เลยนะฮะ กล่อง แคน bus รุ่นเก่าจัดจับคู่มีอุปกรณ์อะไรทุกอย่างให้ครบเหมือนตัวปกติรับประกันให้ด้วยนะครับ มียอยอะไรให้เหมือนเดิมแต่กล่องยกตัวอย่างนะฮะกล่องไฟ ใช้งานได้นะครับรับประกันคือมีปลั๊กบิ่นอย่างนี้ นะครับปลั๊กแตกนะครับคือ มันเป็นจากการขนส่งอย่างเช่นอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเราทดสอบเช็คให้ทุกตัวทำความสะอาดให้นะครับ นะฮะก็คือของมันมีตำหนิเราก็เลยไม่ได้ขายไปตอนนี้มันก็ค่อนข้างมีหลายตัวอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะล้างสต็อกนะฮะของเรามีทั้งมีของสวยก็มีนะฮะของมีตำหนิเล็กน้อยก็มี นะครับคู่กล่อง แคน bus แบบนี้เลยนะฮะจัดไปเลย นะฮะถูกถูกชุดหนึ่งสองพันบาทเท่านั้นเองนะฮะค่าจัดส่งหนึ่งร้อยบาททั่วประเทศนะครับใครสนใจ ถูกและดีเอาแบบนี้ไปใช้นะครับขอบคุณครับ